แจ้งนะครับให้ทุกคนนะครับได้ระวังนะครับเส้นทาง แม่จะเรานะครับไปแม่สอดนะครับ หรือว่าแม่ละมาดนะครับเส้นแม่ละมาดไปแม่สอดนะครับ ช่วงแม่จะเรานะครับไปห้วยบงนะครับก็จะมีการขยายทาง นะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ทำให้ตรงกลางนะครับก็จะเหลือ นิดนึงนะครับแล้วก็ จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับเมื่อวานก็มีเคสหนึ่งนะครับที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พอชก็มาทำงานอยู่กองละครเรื่องวงเวียนหัวใจนะครับ แต่วันนี้พอชมีเพื่อนมาด้วยครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับผม นี่เลยครับ ยาสีฟัน Posh Natural Mouth Foam ครับผมก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ เป็นเนื้อมูสโฟมนะครับ และยังเป็นแบบ 2 in 1 อีกด้วย คุณสามารถใช้บ้วนปากก็ได้ หรือว่าใช้แปรงฟันก็ได้นะครับ ที่สำคัญสุดๆเลยคือมีสมุนไพรถึง 10 ชนิดนะฮะ สามารถฟื้นฟูดูแลช่องปากฟันขาวสะอาดแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ตอนนี้ขายปลีกอยู่ 290 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนนะครับ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ยาสีฟันพอชได้เลยนะครับ มีแอดมินรอตอบทุกคนอยู่แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Posh Natural Mouth Foam ครับผมรับรองว่าต้องถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
สวัสดีครับวันนี้แอดมิน จะมา แจ้งนะครับให้ทุกคนนะครับได้ระวังนะครับเส้นทาง แม่จะเรานะครับไปแม่สอดนะครับ หรือว่าแม่ละมาดนะครับเส้นแม่ละมาดไปแม่สอดนะครับ ช่วงแม่จะเรานะครับไปห้วยบงนะครับก็จะมีการขยายทาง นะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ทำให้ตรงกลางนะครับก็จะเหลือนิดนึงนะครับแล้วก็ จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับเมื่อวานก็มีเคสหนึ่งนะครับที่เกิดอุบัติเหตุนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวจะแอดมินนะครับแอดมินจะ ให้ดูเส้นทาง นะครับก็ฝากถึงผู้ใช้ ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับในการ ใช้เส้นทางนะครับด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางด้วยกันนะครับตอนนี้แอดมินจะไปอบรมแม่สอดนะครับก็เดี๋ยวจะ ถ่ายระหว่างทางให้นะครับว่า สูงต่ำนะครับแล้วก็ การทำทางนะครับไปถึงระดับไหนแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ระวังตัวนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีเคสหนึ่งนะครับก็คืออาจจะล้มเองนะครับ ล้มเองแล้วก็หัวกระแทกพื้นนะครับหมวกกันน็อกก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับระหว่างทางนะครับตอนที่แอดมินไปแม่สอดนะครับก็เดี๋ยวเจอกันครับผมครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับแอดมินก็อยู่ตรงยูเทิร์นแม่จะเรา นะครับบ้านแอดมินนะฮะ ก็ตอนนี้จะไปอบรมนะครับตามที่แจ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ ช่วงนี้นะครับ รถเยอะนะครับรถเยอะนะครับ แล้วก็ ทำทางใหม่ด้วยนะครับขยายเป็น4เลนนะครับ อนาคตนี่ ระหว่างแม่ละมาดถึงแม่สอดนะครับน่าจะเป็น4เลนหมดนะครับ ช่วงนี้ก็ขยายกันอยู่นะครับ รถเยอะนะครับ มาอีกแล้วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นทางโค้งพอดีนะครับโค้งนะครับลงมาจากแม่สอดนะครับแล้วก็มียูเทิร์นนะครับ นะ ก็ต้องขับรถ ด้วยความระมัดระวังนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับก็ได้ถ่าย ระหว่างทางไปแล้วนะครับไม่มีขาตั้งกล้องนะครับก็จะ อะไร ก็จะเอียงก็จะ ตกหน่อยนะฮะ ก็ยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เวลาขับรถนะครับเราก็ต้องมีน้ำใจนะครับ ให้กันและกันนะครับไม่ใช่ว่าเรามีน้ำใจให้นะครับแต่ คนอื่นนะครับ ไม่มีน้ำใจให้นะครับแบบนี้ก็ เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ เราผ่านศาล พระเจ้าพระวอนะครับมาแล้วนะครับของแม่เจ้าเรานะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะสิ้นสุดนะครับเส้นทางนะครับ4เลน นะครับที่กำลังจะขยายกันนะครับ ก็จะเป็นเนินนะครับผมเป็นเนินนะฮะ เป็นเนินและโค้งนะครับ แถวนี้ก็มีอุบัติเหตุนะครับหลายครั้งแล้วนะครับทั้งได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับมาแล้วนะครับ อันนี้คือการขยายทางนะครับเป็น4เลนนะครับ ช่วงนี้นะครับ จะมีทั้งที่เขาปรับระดับนะครับให้เสมอกับ เลนกลางแล้วนะครับแล้วก็ช่วงที่ยัง ปรับนะครับยังไม่เสร็จนะครับก็จะเป็น เนินนะครับสูงต่ำนะครับ ฉะนั้นอันตรายนะครับเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ วันนี้จะให้ดูนะครับว่าเส้นทางนะครับ อันตรายไหมนะครับเวลาเดินทางกลางคืนนะครับจะไม่มีไฟนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีแค่ หลักนะครับหรือว่าบอก เส้นทางเฉยๆนะครับเวลาสะท้อนแสงไฟนะครับ อันนี้ เส้นทางนะครับก็ยาวนิดนึงนะฮะ จนถึงเทศบาล แม่จะเราเลยนะครับ โทษทีครับโทษทีเทศบาลทุ่งหลวงครับแม่จะเราอยู่ข้างในนะฮะ แอดมินงงครับผม เรียกผิดนะครับเรียกผิดนะครับ เส้นทางก็จะถึง เทศบาลทุ่งหลวงนะครับ ทุ่งหลวงนะฮะไม่ใช่ทุ่งหลวงนะครับลอลิงนะฮะ วันนี้แอดมินตื่นเช้านะครับตื่นเช้า ไปโรงเรียนนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ไปอบรมนะครับอบรมวันที่2นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับเส้นทางนะครับเส้นทางว่ามันอันตรายนะครับ เวลาท่านเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็น กลางวันนะครับหรือว่าตอนเช้าๆนะครับเช้ามืดนะครับตอนเย็นนะครับ หรือตอนกลางคืนนะครับ ก็เมาห้ามขับเลยนะครับ เมาห้ามขับเลยนะครับเพราะว่า ข้างทางนี่ มีพื้นที่จริงนะครับแต่ก็อันตรายนะฮะอันนี้ก็ถึงเทศบาลทุ่งหลวงแล้วนะครับตรงโค้งนะครับตรงโค้ง นะก็จะเป็นหลายทางแบบนี้นะครับ ยาวไปเลยนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานจะมีอุบัติเหตุข้างหน้านะครับ ข้างหน้า นะตรงข้ามกับ รถแมคโครข้างหน้าเนี่ยครับ นะเมื่อวานแอดมินยังมาช่วยอยู่นะครับ เนี่ยครับตรงข้ามนะครับขวามือนะครับขวามือของรถแมคโครนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับต่อพ่วงนะครับ อาจจะหนักหรือว่าอาจจะ ทำให้รถพลิกคว่ำได้นะครับหรือว่าเจอไหลทางนะครับตกลงไปไหลทางแล้วก็รถทับนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้ปลอดภัยด้วยนะครับ ต้อง ขอให้ปลอดภัยนะครับเมื่อวานแอดมินก็ลงไปช่วยด้วยนะครับตอนขากลับนะครับจากอบรม นะครับอันนี้คือเส้นทางนะครับเส้นทาง นะครับที่กำลังสร้างทาง4เลนนะครับ นี่นะ ระหว่างแม่จะเรานะครับถึงห้วยบงนะครับ ก็จะเป็นกำลังสร้างทาง4เลนนะครับ ช่วงนี้ก็จะยาวไปถึงแม่สอดเลยนะครับจะมีหลายช่วงเลยนะครับที่สร้างทาง นะครับดังนั้นก็ คนที่ใช้ถนนเส้นนี้นะครับก็ต้องให้ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วย อันตรายนะครับอันตราย นะ ทางยังไม่เรียบร้อยไม่เท่าไหร่นะครับรถก็เยอะนะครับ สมัยนี้ นะครับ ก็บ้านหนึ่งก็มีคันสองคันนะครับดังนั้นเวลาเดินทางนะก็ รถเยอะนะครับรถเยอะนะครับวันเช้านี้นะครับอากาศดีนะครับอากาศดี ฝนโปรยปลายลงมานะครับ แอดมินก็จะขับรถช้านิดนึงนะฮะ ไม่เกิน100นะครับแอดมินนะฮะ กลัวครับทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับไม่เกิน100นะครับ ถ้าเกิน100นี่คือรีบนะฮะ <laughs> รีบแต่ก็ต้องระวังนะฮะระวัง ไม่เกิน100นะครับมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้า จะติด100แล้วนี่โห ไม่ไหวแล้วครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนเช้าตอนเช้าสิครับไปโรงเรียน นะครับแล้วก็กลับมาที่บ้านนะครับ เจอ สุนัขนะครับเจอสุนัข จริงๆก็อยู่ฝั่งซ้ายครับ อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็บีบแตรนะครับเพื่อให้สุนัขรู้นะครับ ก็หันหน้าไปแล้วนะครับว่าจะไม่มาแล้วนะครับพอไปใกล้ๆนะครับก็เดินมาเฉยเลยครับ เดินมาเฉยบีบแตรเป็น 4-5 รอบนะครับก็เดินเฉยมานะครับก็เลย ล่อไป นะครับตรงตูดเลยนะฮะ แต่คงไม่ตายนะครับแต่ก็คงได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะว่าแอดมินก็เหยียบเบรกอยู่นะครับ เบรกไม่ทันนะครับเบรกไม่ทัน ถ้าจะหักหลบก็ ขวานี่เป็น อะไรอ่ะ ขวานี้ขวามือนะครับเป็น ฟุตบาทนะครับ <laughs> เกาะกลางครับ นะ แล้วก็ถ้าเป็นซ้ายก็โห ซ้ายก็รถมานะครับ ก็เลย เบรกชะลอนะครับแต่ก็ชนนะครับชนแล้วก็สุนัขก็ ร้องเสียงดัง เอ้งนะครับ วิ่งกลับไปเลยนะฮะ ก็ อันนี้คืออุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุเนาะเราไม่ได้ตั้งใจ เราก็จะหักหลบไม่ได้ด้วยนะครับหักหลบไม่ได้ด้วยนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือเส้นทางนะครับจนตอนนี้ก็ถึงห้วยบงแล้วนะครับ หน้าโรงเรียน บ้านห้วยบง นะครับ เส้นทางนะครับก็เนี่ยครับ ทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวานี่ กำลัง ขุดไถกันอยู่เลยนะครับ อันตรายนะครับเนี่ย ดูดิมีทั้งน้ำ เมื่อคืนฝนน่าจะตกนะครับฝนน่าจะตก เนี่ยโอ้โห ถ้ากลางคืนนะครับตกลงไปนี่คือ ถ้าไม่มีใครมาเจอนี่คือ <laughs> ไม่รอดนะครับ มีทั้งขี้โคลนนะครับน้ำนะครับ ไม่ลึกก็จริงนะครับแต่ถ้า เราได้ เอาหน้าคว่ำลงไปนะครับแล้วก็เราไม่รู้สึกตัวนี่มันก็มีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับเส้นทางนะครับ อันนี้ก็ถึง4เลนแล้วนะครับเนี่ย4เลนอันนี้คือช่วงแรกนะฮะช่วงแรก นะเดี๋ยวถ้าสร้างทางอีกนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมา แนะนำอีกนะครับช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ